สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Kruawan Kitchen นะคะ จะมี Lemon cake ค่ะมาฝากเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะน่าทานไหมคะ ทำง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูที่เป็นปอนด์เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ขนาดที่ทำวันนี้จะเป็นขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ เนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราเรามาลองชิมดูกันนะคะ ว่าอร่อยไหม ดูเนื้อสิคะ นุ่มมากเลยค่ะ ทานกันค่ะ อืม ตัวสปันนะคะ จะนุ่มแล้วก็มีรสชาติของเลมอนค่ะ กับครีมที่เป็นไอซิ่งครีมข้างบนนะคะ เข้ากันกับตัวสปันดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวชิมอีกคำค่ะ อืม อร่อยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Kruawan Kitchen ด้วยนะคะ เดี๋ยว เราไปดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ ส่วนผสมต่างๆค่ะ มีสามส่วนนะคะวันนี้ เนยสดหนึ่งร้อยกรัมค่ะ เอาลงในโถตีเลยจ้ะ เนยสดนี้จะเป็นเนยที่อ่อนตัวแล้วนะคะ ออกมาจากตู้เย็นวางไว้นานๆเลยค่ะ พออ่อนตัวแล้ว คราวนี้เราก็มาใส่เกลือค่ะ หยิบมือค่ะ ตีจนขึ้นฟูเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใช้เวลานานอยู่นะคะ กว่าจะขึ้นฟู ประมาณ สี่ห้า นาทีอะค่ะ เนี่ยค่ะ ได้ละ ใช้ไม้พายพายข้างๆ ตะล่อมข้างๆลงไปนะคะ แล้วก็ตีต่อค่ะ ตีต่อเลย เนี่ยค่ะ ตีให้ได้เนื้อเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำตาลทรายลงค่ะ แบ่งเป็นสามรอบนะคะ ตีรอบละหนึ่งนาทีค่ะ พอครบหนึ่งนาทีแล้วเราก็เทอีกส่วนหนึ่งลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เราต้องหยุดเครื่องแล้วก็คนบ่อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าตัว บัตเตอร์ครีมเนี่ยค่ะ มันจะขึ้นในข้างๆโถค่ะ เวลาเราตี นี่น้ำตาลส่วนที่สามค่ะ ทุกรอบนี้รอบละหนึ่งนาทีนะคะ หลังจากเราเทน้ำตาลลงไป เทลงไปแล้วก็ตีจนครบหนึ่งนาที แล้วก็เทลงไปอีกค่ะ ทำแบบนี้เรื่อยๆจนน้ำตาลหมดนะคะ สามรอบจ้ะ เนี่ยค่ะ เนื้อครีมจะออกมาประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอย่าลืมคนอ่างด้วยนะคะ ขอบอ่าง ได้เนื้อประมาณเนี้ยค่ะ ได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเทไข่แดงลงไป อ่า ไข่ลงไป อ่า ครั้งละหนึ่งฟองนะคะ หลังจากเทลงไปเสร็จก็คือเราตีประมาณ สามสิบ วินาทีค่ะ ครบ สามสิบ วินาทีแล้วเราก็เทไข่ฟองที่สองลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ตีต่อเหมือนเดิมค่ะ สามสิบ วิค่ะ เอามาเทวานิลาลงไปค่ะ หลังจากเทวานิลาลงไปนะคะ เราตีต่อประมาณหนึ่งนาทีค่ะ ให้เนียนเข้ากันเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ ใช้ไม้พายคนอีกรอบค่ะ ให้เนื้อได้เนียนอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างนี้ได้แล้วค่ะ ได้เนื้อประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาร่อนแป้งลงไปนะคะ แบ่งแป้งเป็นสองส่วนค่ะ แล้วก็ร่อนลงไปใช้ไม้พายนะคะ ตะล่อมคน คนอย่างเบามือค่ะ เพื่อจะไม่ให้เนื้อเค้กฟูมากค่ะ Lemon cake จะไม่ค่อยฟูมากนะคะ แต่ว่านุ่ม นะคะ ตะล่อมตะล่อมแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาเทส่วนที่สองลงไปเลยค่ะ แป้งส่วนที่สองก็ร่อนลงไปเลยค่ะ นะคะ ตะล่อมแบบนี้เลยจ้ะ นะคะ ได้เนื้อเนียนแบบนี้แล้วค่ะ แบบนี้เลยจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ เนื้อเค้ก เดี๋ยวเรามาทาเนยใส่ที่พิมพ์นะคะ พิมพ์วันนี้ใช้พิมพ์หนึ่งปอนด์นะคะ ไซส์หนึ่งปอนด์ เททาเนยให้ทั่วเลยค่ะ รอบเลย เพื่อจะไม่ให้ขนมเค้กติดค่ะ เพราะเราไม่ใช้แผ่นรอง คราวนี้ก็มา ร่อนแป้งใส่ให้ทั่วค่ะ ให้ทั่วพิมพ์เลยจ้ะ แบบนี้เลยค่ะ ทำเลยค่ะ นะคะ พอร่อน เกลี่ยให้ทั่วค่ะ หมุนให้ทั่วแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเทออกค่ะ เศษแป้งที่เหลือเราเทออกเคาะออกเลยจ้ะ ค่ะ เราเคาะแป้งออกจากพิมพ์เลยค่ะ เพื่อไม่ให้มีแป้งเหลือเยอะค่ะ แบบนี้จ้ะ แล้วก็เทตัว mixture ค่ะ ลงไปในพิมพ์เลยค่ะ พิมพ์วันนี้เราใช้พิมพ์ขนาดหนึ่งปอนด์นะคะ เทลงไปแล้วเราก็เกลี่ยเลยจ้ะ เกลี่ยให้เนียนด้านหน้าเนียนค่ะ ช่วงนี้เพื่อนๆอย่าลืมไปเอามาบัตเตอร์ครีมนะคะ เนยสดเทใส่ถุงบีบค่ะ เพื่อจะบีบแป้งใส่ที่หน้าด้านหน้าค่ะ ให้หน้า ตัวเค้กแตกออกนิดหน่อยค่ะ นะคะ เพิ่มความหอมของกลิ่นเนย ตรงด้านหน้าด้วยนะคะ ถ้าเราบีบใส่แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เคาะ สองสาม ทีค่ะ เดี๋ยวเราไปอบกันค่ะ อุ่นเตาอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา อบเวลา สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีนะคะ แล้วแต่เตาแต่ละบ้านค่ะ ไม่เหมือนกันค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มส่วนที่สองเลยค่ะ เทน้ำ สี่สิบ กรัมลงไป แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ สามสิบ กรัมค่ะ ไฟกลางนะคะ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณอีกสองนาทีค่ะ เพื่อจะทำน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมเลมอน ตอนนี้เราต้องใช้น้ำส้มประมาณ สิบ กรัมนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เดือดทิ้งไว้สองนาทีค่ะ ไฟกลางนะคะ อย่าลืม เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนค่ะ อันนี้เรามาเทน้ำเชื่อมลงในแก้วเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำเชื่อมที่เสร็จออกจากเตาเลยนะคะ แล้วเรามาบีบน้ำมะนาวกันค่ะ มะนาวนี้ใช้เลมอนลูกใหญ่อย่างนี้นะคะ จะหอมมากค่ะ ถ้าเราใช้มะนาวลูกเขียวๆค่ะ จะเปรี้ยวกลิ่นหอมก็จะต่างกันค่ะ ได้น้ำมะนาว สิบมิลลิลิตร เสร็จแล้ว สิบ กรัมเสร็จแล้วนะคะ เราเทใส่ในแก้วเลยค่ะ ในแก้วที่เป็นน้ำไซรัปค่ะ แล้วก็คนเลย แบบนี้ค่ะ แล้วก็วางไว้ให้เย็นลงนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเค้กเราก็เสร็จแล้วค่ะ ออกมาจากเตาอบแล้ว ทิ้งไว้ สิบ นาทีนะคะ ในพิมพ์ เสร็จแล้ว แล้วเราค่อยมาเอามีดกรีดด้านข้างค่ะ เพื่อไม่ให้เค้กติดที่พิมพ์ค่ะ เวลาเราออกก็จะเอาออกง่ายค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราคว่ำออกเลยค่ะ ตอนนี้แบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าตัวเค้กจะไม่นุ่มมาก จะไม่ด้านหน้าจะไม่นิ่มมากค่ะ เราก็เลยสามารถใส่ตะแกรงและคว่ำออกได้เลย หน้าเค้กก็ยังเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มเป็นรูๆค่ะ ที่เราจิ้มเป็นรูๆนี้เพื่อให้น้ำเลมอนไซรัปค่ะ ลงไปอยู่ด้านล่างนะคะ ให้ทั่วๆจะได้อมเปรี้ยวอมหวานค่ะ ทำตามกันเลยค่ะ แบบนี้เลย จิ้มให้ทั่วเลยค่ะ แล้วเราก็น้ำใช้น้ำไซรัปค่ะ น้ำเลมอนไซรัป น้ำเชื่อมค่ะ เอามาทาให้ทั่วเลยค่ะ นำมาทาให้ทั่วเค้กเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆอย่าลืมทาด้านข้างด้วยนะคะ เพื่อให้ซึมเข้าได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ทาให้ฉ่ำๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไอซิ่งเพื่อราดเลยค่ะ ใช้น้ำตาลนะคะ แปดสิบ กรัมค่ะ แล้วก็น้ำมะนาว สิบห้า กรัมค่ะ คนให้เข้ากัน อีใช้ช้อนตักหนึ่งครั้งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเติมอีกรอบหนึ่งจนหมด สิบห้า กรัมค่ะ เพราะว่าบางครั้งเราต้องดูความเหนียวข้นของน้ำมะนาวแล้วก็น้ำตาลไอซิ่งด้วยค่ะ ต้องตักทีละน้อยค่ะใส่ แต่รวมทั้งหมดอีใช้ สิบห้า กรัมค่ะ น้ำมะนาวกับน้ำไอซิ่ง น้ำตาลไอซิ่งนะคะ เข้ากันดีมากเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อมมาก จะไม่ออกเปรี้ยวปี๊ดไปเลย หรือว่าหวานจ๋าไปเลยค่ะ จะพอดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ได้เนื้อ texture ประมาณนี้เลยค่ะ เวลาเราไปราดแล้วก็จะราดด้านข้างได้สวยค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราราดกันเลยค่ะ ไอซิ่งราดด้านข้างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตกแต่งให้ดูสวยงามเลยค่ะ ตามแต่ใครชอบนะคะ หรือว่าจะราดโอเวอร์หมดเลยก็ได้ค่ะ ราดให้เต็มด้านข้างด้านหน้าหมดเลยก็ได้นะคะ ราดด้านข้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาราดด้านบนเลยค่ะ นะคะ ราดให้ทั่วเลยค่ะ ด้านบนนี้จะราดให้ทั่วเลยนะคะ ตามแต่ชอบเลยนะคะ ว่าใครจะชอบราดแบบไหน พอเราเอาวางไว้สักครู่ค่ะ พอเย็นแล้ว น้ำตาลไอซิ่งก็จะแข็งตัวค่ะ นะคะ ราดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าเค้กด้วยเลมอนสไลด์กันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราหั่นเป็นชิ้นแล้วก็วางข้างบนเลยนะคะ เสร็จแล้วอีกก็ใช้ใบสะระแหน่ค่ะ มาเสียบ ให้ดูสวยงามสีเขียวตัดกับสีเหลืองค่ะ แล้วก็พื้นก็เป็นน้ำตาลไอซิ่งสีขาว ดูน่าทานมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูเหมือนจะยุ่งยากแต่ไม่ยุ่งยากนะคะ ทำง่ายมาก เดี๋ยวมาตัดและชิมกันเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วได้ชิมแล้วรับรองค่ะ ว่าเพื่อนๆจะต้องทำอีกแน่นอนเลย ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Kruawan Kitchen ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ เวลามีวิดีโอใหม่ๆจะได้ไม่พลาดค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ